บีเดียวเฮ้ยโยหวัดดีวันนี้เราจะทำอะไรกัน วันนี้เราจะมาดู YouTube กันไม่ใช่ดู YouTube ดิ หาอะไรทำใน YouTube ทำอะไรดีนะ ฉันก็ไม่รู้ว่าทำอะไรอ่ะแล้วมึงจะพูดทำไม B1 ก็กูอยากพูดอะ B2 โอเคโอเคเงียบปากไว้นะ B1 โอเคโอเค B2 กูเล่นเนี่ย โอเคเราจะกดไปที่ YouTube Studio YouTube Studio เย้ วันนี้มีใครดูบ้างนะ นั่นในกลางจังหวะแป๊บนะ โอเคเน็ตไม่กาก ทำไมยอดวิวมันน้อยขนาดนี้ อันนี้สี่อันนี้สาม ทำไมคุณดูน้อยขนาดนี้จังวะ อย่าลืม กด Like กดติดตามอย่าลืมกด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ไปกินมาม่า เพราะกูหิว กู ไปละบายเจอกันใหม่อย่าลืมกด sub ด้วยล่ะถ้าคุณไม่กด sub เดี๋ยวผมจะ วิ่งไปบ้านคุณแล้วผมจะฆ่าคุณ ถ้าคุณกด sub ก็ ดีไปละบาย